<coughs> มาตัดหญ้าจากสวนจักหน่อยก่อนพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ เป็นจังไดน้อเครื่องตัดหญ้าข่อยติดบ่น้อพี่น้องเอ้ยบ่ได้ใช้โดนล่ะ สวัสดีทักทายพี่น้องทุกคนทุกคนอีกครั้งหนึ่งเด้อครับผม ว่าจะเป็นพี่น้องอยู่ในประเทศไทยหรืออยู่ในต่างประเทศทุกหม่องทุกที่ มื้อนี้ก็ขอต้อนรับพี่น้องสู่ช่องพ่ออุบลคนบ้านๆนี่คือเก่าคือเดิมครับพี่น้อง เปิดภาพมาทักทายกันมื้อนี้ก็บรรยากาศที่ แดดจ้าจักหน่อยครับพี่น้องผมมื้อนี้ฝนก็คือสิผ่านไปแล้วล่ะ มื้อนี้สิมานี่ครับพี่น้องผมสิมาตัดหญ้าออกจากข้างบ้านจักหน่อยก่อนมื้อนี้พี่น้องก็หญ้าขึ้นเต็มหมดแล้วครับผม เป็นบ้านอีกหลังหนึ่งบ่ได้มาอยู่ดอกครับพี่น้องบ้านหลังนี้ก็ได้เฮ็ดไว้ก็บ่ได้มาอยู่ บ่ได้มาทำความสะอาดเทื่อพวกนี้พี่น้องหญ้าขึ้นเต็มหมดละสิมาตัดอีกจักหน่อยครับผม เครื่องที่ติดบ่ติดดอกครับพี่น้องบ่ได้ใส่โดนละไปลองมึงก่อน ติดให้บ่น้อ ติดได้ติดได้ลงเลย คือว่าอะไรครับพี่น้องแบบ จังซี่ เอาเลยเด้อบาน เนี่ยพี่น้องเดี๋ยวคุยกันก่อน อ่ะพี่น้องคุยกันมาเนี่ย อะไรเนี่ย มาเก็บไปละ หยาอยู่เลย ได้ครับพี่น้อง โอ้ติดไฟอยู่พอหมุนเลย หนาวแห้งเลย โอ้ยติดไฟติดไฟติดไฟ ว้า หยาวเก็บไว้จักหน่อยก่อนครับพี่น้องผม นี่ขั้นใบ <laughs> ใบสีบ่หมุนเลย เครื่องเป็นยังไงขึ้นเร่งบ่จะขึ้นน้ำมันลงหน่อยวะ เดี๋ยวไปตัดตะปูนต่อครับพี่น้องบัดนี้ มาทางหลังมาเครื่องครับพี่น้องบัดนี้ ครับ เครื่องจักหน่อยนะครับพี่น้อง เป็นช่วงบ่มีแฮงได้ บอกสิแต่งเบิ่งเครื่องใหม่ก่อน หญ้าหลายอีหลี สิพาพี่น้องไปเบิ่ง โอ้ หญ้าหลายครับพี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งนำกัน มาเบิ่งหญ้าพี่น้องเนี่ย อันนี้ที่ตัดแล้วเมื่อกี้ พุ้น ทางพุ้น โอ้ย พี่น้องเอ้ย เบิ่งติล่ะ ขึ้นท่วมข้างบ้านเบิดเลยครับพี่น้องผม อ๋อ โธ่ พี่น้องเอ้ย พวกนี้ พุ้นน่ะ ยาวไปฮอดหน้าบ้านพุ้น โอ้ย อากาศก็ร้อนนี่ครับพี่น้องเนี่ย มื้อนี้อากาศก็ร้อนพุ้น แดด พุ้นน่ะ หญ้า โอ้ย สูงคักพี่น้องเอ้ย เบิ่งติล่ะ เต็มไปเบิดพุ้น ถึงถนนดำพุ้น โอ้ หลายคักหลายแน่พี่น้องเอ้ย บ่ได้มาทำความสะอาดจักเทื่อ พุ้นไปทางพุ้นก็มี ไปเบิ่งข้างทางพุ้น อันนี้ตัดง่าคูนไว้บ่ทันได้ทำความสะอาดอยู่ครับพี่น้อง พี่ พี่ก็เต็มหมดเลยครับพี่น้องผมเนี่ย พุ้นน่ะ พวกที่มีงัวบ่มาตัดเอาเลยพี่น้องเอ้ย บางทีละท่วมเบิดเลย สองข้างบ้าน บ่แล้วง่ายดอกครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้ พุ้นน่ะ ท่วมหมดเลย หญ้าขึ้นครับผม แต่ว่าพอดีมื้อนี้ว่างๆ บ่ได้ไปไสครับพี่น้อง ก็จะตัดให้เพิ่นแล้วล่ะ เพราะว่าโดนๆ ก็จะได้ออกมาเทื่อหนึ่ง บ่มีเวลามาดูครับพี่น้อง เนี่ย ยังเท่านี้ก็ยังบ่หลายปานใดครับผม ทางหลังบ้าน เนี่ย ตัดภาพมาบาดก็เป็นการเสร็จเรียบร้อยครับพี่น้อง ในการมาตัดหญ้ามื้อนี้ โอ้ย กว่าสิแล้วพี่น้องเอ้ย ป๊าดโธ่ บางทีพี่น้องแดดคักแดดแน่มื้อนี้ก็ได้ นี่ครับ โอ้ หลายแฮงพี่น้อง บ่ได้มาทำความสะอาดจักเทื่อ นี่เป็นการเสร็จเรียบร้อยครับพี่น้องผม ตัดหญ้า ยังอีกที่ก็คือการเก็บกวาดครับพี่น้องบัดนี้ นี่ โอ้ หลายคักหลายแน่พี่น้องเอ้ย กว่าสิแล้ว ใช้เวลาโดนพอสมควรเนี่ย นี่คือพี่น้อง บ้านนี้ก็ยังการเอาหาแนวมาเก็บกวาดกองไว้ครับผม ข้างหน้าบ้านก็เสร็จเรียบร้อยแล้วบ้านนี้ เบิ่งแน่พี่น้อง ป๊าดโธ่ แดดคักแดดแน่มื้อนี้ โอ้ย พี่น้องเอ้ย ตัดไปจั่งซี้ก่อนครับพี่น้อง เดี๋ยวจะมาทำความสะอาดทีหลังบ้าน หาไม้กวาดมากวาดกองไว้ครับผม นี่ ถือว่าเสร็จไปยกหนึ่งครับพี่น้องผม ยังอีกที่ก็คือเอาไม้กวาดมาทำความสะอาดครับพี่น้องผม เอา ฮ้อนคักฮ้อนแน่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ ป๊าดโธ่ อากาศแหม แดดจ้าแดดแจ่มครับพี่น้องผมมื้อนี้ ฝนยามใดบุสิตก คือสิบ่ตกง่ายดอกครับผม บาดคือสิหนีไปแล้วล่ะ อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็จบไว้ส่ำนี้ก่อนครับพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปต่อไปครับผม สำหรับคลิปนี้โชคดีสุขุทุกคนครับผม สวัสดีครับ